นี่ครับเจอเจ้าของสวนแล้วครับ เจ้าของสวนดอกไม้เงินล้านครับ นี่อยู่นี่เองครับ โอ้ดกจริงๆมะม่วง นี่นี่นี่เจ้าของสวนครับ เจอแล้วเจ้าของเดินตามตั้งนานเมื่อกี้เดินหายไปไหนพฤศจิกานี่ครับธันวาออกแน่นอนครับ นี่มะม่วงเงินล้านดูเลยครับ ใครสนใจนะครับพฤศจิกาธันวานี้แน่นอนเลยครับ เออแล้วเดินไปไหนเจ้าของเจ้าของสวนเดินไปไหนเดินไป โอ้
ดกไหมต้นเนี้ย
โอ้ดกจริงๆครับเนี่ย โอ้เต็มต้นดกมากเลยครับ โอ้โหดูแต่ลูกสวยจังเลยเนี่ย โอ้
สองสามพันเลยต้นเนี้ย
ต้นต้นหนึ่งประมาณ เกือบสามพันลูกเลยเหรอ โอ้โห นี่ครับมะม่วงเงินล้านเลยครับ น้ำดอกไม้ครับ ต้นเล็กๆยังออกเลยเดี๋ยว เนื้อที่ หกสิบไร่เหรอ โอ้โหหกสิบไร่ครับดูดูหน้าตาเจ้าของมะม่วงเงินล้านเลยครับ น้ำดอกไม้เลยครับ โอ้โห ดกจริงๆเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าต้องถามสูตรว่าอะไรครับว่าเขาทำกันยังไง ลูกออกดกจริงๆครับ แต่นี่มาเที่ยวด้วยก็ มาเลยมาดูสวนก็ โอ้ลูกดกครับ